สวัสดีค่ะน้องมินนี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มินนี่จะมาทำอะไรคะ
มาล้างจมูก
โอ้ล้างจมูกเหรอ ไหนดูสิ ล้างจมูกด้วยอะไรคะ ไหนโชว์
จมูก
เรียกว่าอะไรเอ่ย
เรียกว่าฮาชิ
โอ้ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว งั้นเริ่มเลยค่ะ
เอานะหนูเอาหน้าจมูกไม่ได้
เก็บ กระมังไว้ใกล้ๆนะคะ พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ออกมาเยอะเลย ปุ๊บ ปุ๊บ สั่งแรงๆค่ะ สั่งแรงๆค่ะ อืม สั่งอีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ โอเค อืม ทีนึงค่ะ ทีนึงนั่นไง
มามาใกล้ออกหมดแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ มา ที่เดิม ปื๊ด ชืด ชึบ อ่า เก่งมาก อ่า เช็ด อืม โอ้ เก่งเก่งเก่ง อ่า นี่อีกข้าง
สะอาดโล่งแล้ว
อ่า ไหน ขอดูอีกข้างหนึ่งสิคะ นั่งลงก่อน จึ้ง อ่า ไหนเงยหน้าขึ้นชิ โอ้ มีอีกก้อนหนึ่งยังติดอยู่เลย ขออีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ไหนดูซิ
มามา
จ้า
น้ำมูกดีเอาไว้ทำอะไรข้อดีอ่ะ
ข้อดีเอาไว้กันเชื้อโรคเข้าไปไงคะ
ข้อดีก็คือมันติดเชื้อเชื้อโรคได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้า มันแข็งก่อนที่เชื้อโรคจะเข้าล่ะ
อืม
มันติดไม่ได้จะทำไง
เราก็แกะออกก่อนสิคะ อืม มาเลย เร็วๆก่อนที่เชื้อโรคจะเข้าไปในจมูก เราต้องรีบฆ่าให้มันตายก่อนนะพวกเรา
มามา
จ้า
อันนี้เป็นสาร เคมีที่เข้าไปแล้ว มี อะไรฝุ่งเข้าไปในจมูกแล้วมันจะทำให้แบคทีเรีย มันไปฆ่า เจ้าสัตว์ประหลาดใช่ไหมอ่ะ
ใช่ หนึ่ง สาม ปึ๊ด โอ้ น้ำใสสะอาดแล้ว สั่งจมูกแรงๆเลยค่ะ อืม ง่าย อืม ข้างหนึ่งสิคะ โอเค สะอาดหรือยังคะ
สะอาดแล้วค่ะ
เย้ สุดยอดเลย บ๊ายบาย
วันนี้ทำอะไรอ่ะ